เรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ประธานในพิธีและผู้บังคับบัญชาขึ้นประจำแท่นรับการเคารพ และขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านแสดงความเคารพต่อธงชัยเฉลิมพลค่ะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความเคารพต่อธงชัยเฉลิมพลครับ
หน่วยทหารที่กำลังจะผ่านด้านหน้าประรำพิธีในขณะนี้ คือกองบังคับการกองผสม นำโดยพันเอกจักรพงษ์เทพพันธ์ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่สี่ ตามด้วยฝ่ายเสนาธิการจำนวนแปดนาย จัดจากกรมทหารราบที่สี่จำนวนสี่นาย มณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งนาย โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติจำนวนหนึ่งนาย ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดจำนวนสองนาย
ลำดับต่อไปกองพันสวนสนามที่หนึ่งโดยมีพันโทศิริพงษ์บุญมา ผู้บังคับกองพันสนามที่หนึ่งกรมทหารราบที่สี่ เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่หนึ่ง
ลำดับต่อไปกองพันสวนสนามที่สอง โดยมีพันตรีธนพล คุ้มปรีดี ฝ่ายยุทธการและการฝึก กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สี่ เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สอง
ลำดับต่อไปกองพันสวนสนามที่สาม โดยมีพันโทพรชัยนาคเทพพันธ์ผู้บังคับกองพันทหารบกที่สี่กรมทหารบกที่สี่ เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สอง
ลำดับต่อไปกองพันสวนสนาม โดยมีพันโทอัครพล ลือดี ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สี่ กองพลทหารราบที่หนึ่ง เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สี่
ที่เบลไว้ไม่ใช่ บัตรรูปแฟนหลุดแล้วเหรอสักทีใช่ไหม จับผิด ผมคน ซึ่งป้าเป็นผู้ชายอยู่ น่าจะกองพันสุดท้าย
เรียนข้าราชการในพิธีและผู้บังคับบัญชาเข้าประจำด้านในประรำพิธี และขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติลง